ยากร้าย ปีศาจน้ำเมา ต้องพ่ายแพ้ ความรักของเรา
อยากขอบคุณแม่ว่า อยากขอบคุณแม่ที่แม่ทำเพื่อหนู แม่เลิกเหล้า แม่ก็ทำเพื่อหนูได้ ขอบคุณมากนะ
โพธิสัตว์น้อยลูกขอพ่อแม่เลิกเหล้า โรงเรียนบ้านเขาจั๊กจั่น สพป.นครสวรรค์เขตสอง
หนูขอแปลงร่างเป็นโพธิสัตว์น้อย
กว่า ห้า ปีที่โรงเรียนเข้าร่วมโครงการโพธิสัตว์น้อย และกว่า สาม ปีที่คุณครูพลอยไพลินไหววิจิตรเข้ามาสานงานต่อ เธอยังคงดำรงความมุ่งมั่นตั้งใจ อยากจะเห็นเด็กๆได้เติบโต และเรียนรู้อย่างมีความสุข แม้ในท่ามกลางความขาดแคลน คุณครูก็ยังคงอยู่ตรงนี้กับเด็กๆ ด้วยความหวัง
ปัญหาที่เราพบกับครอบครัวของเด็กที่มีผู้ปกครองติดเหล้าแบ่งปัญหาออกเป็นสองประเด็นหลักๆด้วยกัน ประเด็นแรกเนี่ยก็คือเกี่ยวกับการเรียน เด็กๆเนี่ยจะมีปัญหาคือค่อนข้างมาโรงเรียนสาย มาโรงเรียนสายแล้วก็ขาดความรับผิดชอบในการทำงานนะคะ ส่งผลให้การเรียนเนี่ยตกต่ำเป็นลำดับ
ใจกลัวจนกังวลใจ
ส่วนอันที่สองเนี่ยเกิดจากด้านพฤติกรรม
กับสิ่งที่ครูพาหนู
เขาจะมีพฤติกรรมเลียนแบบผู้ปกครอง ก็คือเวลาอาจจะด้วยเห็นพ่อแม่ดื่มเหล้าแล้วก็ทะเลาะกัน ก็จะมีการพูดจาหยาบคายแล้วก็ก้าวร้าวแสดงออกมาให้เห็นบ้างค่ะ
ตับไก่ซีดตับไก่ยุ่ยตับไก่ซีดเป็นสีขาวแล้วตับพ่อแม่หนูจะเป็นอย่างไรดื่มเหล้ามานานเต็มที
รู้สึกกลัวพ่อค่ะ กลัวพ่อจะด่าจะว่า ก็เลยมองดูพ่อดื่มห่างๆ แต่ใจจริงก็อยากให้พ่อเลิกดื่มค่ะไม่เกลียดค่ะ
อยากจะบอก
แต่เป็นห่วง
ก็กลัวจะโดนตีกลัวพ่อแม่เวียงวีนใส่
ก็จะแบบ ทะเลาะกันทุกวันอะไรเงี้ยครับ อารมณ์จะฉุนเฉียว
จึงเขียนความในใจ
พอกินเหล้าก็จะไม่ค่อยมานั่งใกล้อะไรเงี้ยเขาก็จะมองห่างๆ รู้ว่าเขาไม่ชอบแหละครับ จริงๆแล้วเรารักลูกชีวิตของเราอยู่แล้วครับ เรารักเขามาก พอยิ่งอ่านจดหมายเขาอันนี้ปุ๊บเราก็แบบเออเราทำได้อยู่แล้ว เพราะว่าอันนี้มันไม่ใช่ส่วนหนึ่งของเราอยู่แล้วครับเรา
หนูไม่อยากเห็นพ่อแม่เมาทะเลาะกัน
คนที่ดื่มเหล้าคือหัวหน้าครอบครัวเนาะถ้าเกิดคุณไม่อยู่แล้วเนี่ยนะ ใครจะดูแล ภรรยาดูแลลูกอะไรเงี้ยครับถ้าผู้ปกครองดื่มเหล้านักเรียนก็ไม่มีเวลาทบทวนบทเรียนเพราะไม่มีใครมาแนะนำเพราะฉะนั้น ก็จะเกิดปัญหาที่ตามมาสำหรับครอบครัวนี้เป็นกำลังใจให้คุณครูที่ทำโครงการนี้แล้วก็คือบางครั้งทำแล้วมันอาจจะท้อบ้างเหนื่อยบ้างแต่ว่าผมคิดว่าถ้าเกิดที่เราทำแล้วมันมีหนึ่งครอบครัวที่เขาเลิกเหล้าแล้วก็ประสบความสำเร็จเนี่ยคืออาจจะลดแล้วก็ลดละแล้วสุดท้ายคือเลิกจนประสบความสำเร็จเนี่ยผมผมเชื่อว่าคุณครูเขาจะมีความสุขกับสิ่งที่เขาได้ทำ
สับสนปนเศร้า เป็นเพราะยักษ์ร้ายปีศาจน้ำเมาสิงสู่อยู่ในขวดเหล้า
แม่ดื่มบ่อยเกินไปค่ะ เพราะว่าแม่จะได้มีเวลากับครอบครัวค่ะ จะได้มีกิจกรรมเยอะมากขึ้น เพราะว่าที่แม่ดื่มมันส่งผลเสียต่อร่างกายค่ะ มันเสียทั้งเงินเสียทั้งสุขภาพด้วยค่ะ เราก็เลยไม่อยากให้แม่ดื่ม
เขาก็จะแสดงสีหน้าแบบไม่พอใจเราอย่างเงี้ยค่ะเวลาเราถามเขาก็จะไม่คุยจะเดินหนีอย่างเงี้ยค่ะ สงสารลูกอะค่ะ แล้วเราไม่ค่อยมีเวลาให้น้องเลย เราเอาแต่เวลาที่ว่าไปส่วนตัวของเราแต่พอเราหยุดตรงนี้ได้อะลูกจะเอาอะไร มีตังเรียนไหมมีน้องอยากไปเที่ยวตรงนู้นตรงนี้เราก็สามารถพาพาลูกไปได้อะค่ะ มีเงินออมมีเงินเก็บแล้วก็มีเวลาอยู่กับลูกเราได้พูดคุยกับลูกมากขึ้นนะคะ อยากจะบอกว่า ขอบคุณค่ะที่ทำให้แม่เลิกเหล้าได้ แล้วแม่ก็จะทำเพื่อหนู
มีแรงสู้กับยักษ์ร้าย ปีศาจน้ำเมา
เมื่อเราเข้าโครงการเข้าไปเนี่ยเราเอากิจกรรมต่างๆเหล่านี้ให้เขาได้เรียนรู้แล้วก็ไปช่วยส่งเสริมสนับสนุนให้ครอบครัวเนี่ยเลิกเหล้าอ่ะเด็กๆก็จะมีแนวโน้มพฤติกรรมที่ดีขึ้นก็คือมาโรงเรียนทันเวลาขึ้นการบ้านที่เคยไม่ส่งไม่รับผิดชอบเนี่ยเขาก็จะมีความรับผิดชอบส่งตรงต่อเวลาซึ่งจะส่งผลให้ผลการเรียนของเขาเนี่ยดีขึ้นเป็นลำดับตามมาพฤติกรรมที่เคยพูดหยาบคายก้าวร้าวก็จะลดลงจนไม่มีเลยค่ะ
ขอขอบพระคุณคุณครูผู้มากด้วยความกรุณาต่อเด็กๆอย่างไม่ย่อท้อ ขอชื่นชมเด็กๆผู้มากด้วยความเพียร ความรักความกตัญญูต่อพ่อแม่ ถึงเวลาหรือยังที่ผู้ใหญ่ในสังคมในหน่วยงานการศึกษาไทยจะมองเห็นระเบิดเวลาในบ้านของเด็กๆที่มากับยักษ์ร้ายปีศาจน้ำเมาและรอวันระเบิดเป็นความล่มสลายของสังคม อย่ารอให้ถึงวันนั้นเลยนะครับ
ดอกดาวเรืองเบ่งบานด้วยมือพ้องชน ส่องความหมายฝั กเมฆฝนไปบนสวรรค์ คิดถึงความดีงามของพ่อ พ่อมองเราอยู่บนนั้น อยู่บนสวรรค์ เฝ้ามองลูกทั้งแผ่นดิน รักยิ่งกว่าความรัก คือเมตตาที่สุดใดหาประมาณไม่สิ้น รักคนทั้งแผ่นดิน กราบด้วยรักจวบสิ้นชีวิตสุดลมหายใจ